สวัสดีครับผมพี่โจแห่งช่อง Thee-Thailand นะครับเราพาชมเราพาไปวันนี้เราอยู่กันที่วัดสุทธิวนารามนะครับ ในถนนเจริญกรุง อยู่ในกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ มีอายุประมาณ250ปีนะครับผมซึ่งอยู่ในยุคของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2314 นะครับ วัดแห่งนี้มีจุดที่น่าสนใจก็คือมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็พุทธศิลป์นะครับรวมถึงจิตรกรรมฝาผนัง ในโบสถ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ครับเริ่มจากทางเข้าประตูวัดสุทธิวนารามนะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็คือพระพุทธสิริสุทธิสวัสดิ์นะครับหรือว่า หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ ตั้งสวยอยู่นะครับองค์นี้จะเป็นองค์ที่เขา สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ ส่วนทางด้านนี้นะครับมุมนึงก็จะเป็น ท้าวกุเวนมหาราชนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้ครับ สวยงดงามเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะครับนี่ก็คือ แผนที่และประวัตินะครับสามารถมาอ่านกันได้นะครับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับและทำสังฆทานนะครับ ของดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หนึ่งพานก็มี3ชุดฮะพวง พานละ60ถ้าคนแดงก็100 บาทนะครับ นี่จะเป็นขั้นตอนการไหว้พระพุทธสิริสุทธิสวัสดิ์นะครับหลวงพ่อเจริญนะครับ ร้านขายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีพระให้เช่านะครับ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศนะครับหรือว่าพระยันต์มีหมดครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสังฆทานนะครับสามารถมา ร่วมทำบุญกันได้นะครับ นี่ก็คือค่าจอดรถบำรุงวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำบูชาพระพุทธสิริสุทธิสวัสดิ์อยู่เบื้องหน้านะครับแล้วก็ท่องตามเลยครับ นี่นะครับคือคำบูชาพระพุทธสิริสุทธิสวรรค์ฮะ หรือว่าหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ นี่จะเป็นมุมด้านข้างนะครับ ถ้าใครจะปิดทองนะครับ ตามป้ายนี้เลยครับปิดทองหลังพระนะครับ งดงามมากเลยครับ นี่เป็นป้ายเชิญไหว้พระในอุโบสถชมพุทธศิลป์นะครับนี่คือพระอุโบสถของชั้นหนึ่งนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นพระพุทธรูปหินอ่อนสีขาวนะครับ งดงามมากเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นจิตรกรรม มงคล38ประการนะฮะ สวยงามมากเลยครับแล้วก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ รอบๆทั้งสองฝั่งนะครับ จิตรกรรมฝาผนัง เรากำลังเดินออกมานะครับเพื่อไปขึ้นพระอุโบสถชั้น2กันนะครับ เดินตามมาเลยครับ นี้เรากำลังจะขึ้นพระอุโบสถชั้น2นะครับ ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะครับ นี่ครับผมถึงแล้วครับชั้น2เราเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่ครับผม ด้านนี้ก็คือหลวงพ่อเจริญนะครับนี่เป็นองค์จริงนะฮะ เราจะมากราบไหว้กันนะครับ ด้านหลังหลวงพ่อเจริญก็จะเป็น ภาพจิตรกรรมนะครับ ความหมายก็คือดวงตาแห่งพุทธะหรือว่าดวงตาแห่งการตื่นรู้นะครับ งดงามมากครับ นี่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นปริศนาธรรมนะฮะพุทธจักษุนะครับ ภายในพระอุโบสถ ชั้น2นะครับ วัดสุทธิวรารามนะครับ เงียบสงบมากครับวันนี้เรามากันช่วงเช้าๆนะครับคนไม่เยอะคนน้อย ด้านหลังฮะก็จะเป็นโบสถ์ ของ พระ คือพระอุโบสถสองชั้นนะครับ ของวัดสุทธิวนาราม นี่จะเป็นองค์สันดุสิตเทวราชนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้ได้ครับ นี่ก็คือเส้นทางชมพุทธศิลป์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมกันนะฮะ ไล่ไปเลยนะครับ ซึ่ง เส้นทางชมพุทธศิลป์นี้ก็ อยู่รอบ พระอุโบสถสองชั้นแห่งนี้นะฮะ นะครับเราไล่ดูแล้ว มีหลาย ปางนะครับ พุทธศิลป์นะฮะ หาชมยากนะครับมี ที่นี่ที่เดียวนะครับก็คือวัดสุทธิวนาราม แต่ละองค์ก็จะมีความหมายนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ศีลบารมีนะครับ นี่จะเป็นทานบารมีครับ นี่จะเป็นประติมากรรมนะฮะชุด เส้นทางสู่มรรคครับ ความเห็นที่ถูกต้อง งดงามมากครับ ใครที่ชอบ พระพุทธศิลป์นะฮะ เป็น องค์พระพุทธรูปนะครับ สีขาวก็มาชมกันได้ ตั้งใจมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ตื่นรู้ในสิ่งที่ถูกต้องครับ รอบพระอุโบสถสองชั้นแห่งนี้เลยนะครับ ให้ตามบารมี งดงามมากครับ ความพยายามที่ถูกต้อง อธิษฐานบารมี สัจจะบารมี ขันติบารมีนะครับ งดงามมากเลยครับนี้จะเป็นประวัติของวัดสุทธิวนารามครับ สามารถมาอ่านกันได้นะครับ มีพระเทพเสด็จมาด้วยนะครับ ลองมาอ่านกันดูนะครับ ครับผมสำหรับที่วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบงานสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนัง รวมถึงพระพุทธรูปนะครับ ปูนปั้นต่างๆครับ สามารถมากราบไหว้ที่นี่ได้ครับ ที่นี่สวยสดงดงามมากเลยครับ ที่นี่คือวัดสุทธิวนารามนะครับ ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดสุทธิวนารามอยู่ถนนเจริญกรุงนะครับ สามารถมากันได้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Thee-Thailand ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ